สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการรีดจีบแบบนี้อีกครั้งนะคะ เป็นตัวสีชมพูค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ การรีดจีบแบบนี้ สิบเอ็ด ชั้นแบบนี้ รีดแบบไหนนะคะ สอนอีกคลิปหนึ่งค่ะ จากตัวที่แล้วเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ แต่ตัวนี้อ้อยจะสอนการเย็บ การมากลึงติดกับที่ขอบด้วยค่ะ ว่าจะกลึงติดแบบไหนนะคะ ก็พอรีดเสร็จแล้ว ว่าเราจะควรมาติดแบบไหนให้ให้มันเป็นได้แบบนี้นะคะ ก็อย่างตัวสีน้ำเงินที่แล้วไม่มีสอนตรงนี้ค่ะ ไม่มีสอนการกลึงติดนะคะ สอนแค่การตัดการรีดเท่านั้นเองค่ะ ก็ก็เข้าไปดูวิธีการรีดและวิธีการทำแบบนี้ได้เลยจ้า ก็เดี๋ยวเราจะมารีดจีบอีกครั้งนะคะ เป็นจีบสีชมพูนะคะ วิธีการตัดผ้านะคะ ก็จากคลิปที่แล้ว อันนั้นอ้อยตัดให้ดูทีแล้วนะคะ แต่อันนี้อ้อยก็จะตัดเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตรงนี้ตรงด้านขวามือเราน่ะ เราก็จะใช้เป็นเชิงแบบนี้ค่ะ เป็นเชิงที่มันเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เป็นขอบผ้าของเขานั่นเองนะคะ เวลาเรารีดเราจะเห็นแบบเนี้ยขอบตรงนี้โชว์ขึ้นมามันจะสวยค่ะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าผ้าใครไม่พอก็สามารถที่จะเย็บเป็นริมหรือว่าจะพับเย็บก็ได้นะคะอ่าสรุปว่าตรงนี้นะคะ เราจะตัดผ้าอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาวนี่อ้อยจะตัดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด นิ้วค่ะ ก็เราจะวัดจากเชิงเนี่ยขึ้นไปจากชายของมันเนี่ยนะคะ วัดขึ้นไป สิบสาม นิ้ว แล้วเราก็วัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ จงมาจดอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้เจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงขีดเฉียงเข้าหากันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปพับเย็บริมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็โค้งแล้วก็แล้วก็พับเย็บหนึ่งตีนผีค่ะ คือเราไม่ต้องเย็บริมนะคะ เดี๋ยวหนาเพราะตรงนี้เดี๋ยวเขาจะไปซ้อนๆกันอยู่ค่ะ ตรงนี้อ้อยก็เย็บริมนะคะ หรือจะพับเย็บก็ได้นะคะ ต้องการให้ลายโชว์อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วแต่ลายเลยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผ้าจะเหลืออะไร อย่างอ้อยอ้อยอ้อยเลือกตัวนี้ เพราะว่าต้องการให้มันเหมือนเชิงด้านหน้านั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีรีดยังไงนะ ตัวนี้รู้สึกว่าผ้ามันบางมาก อ้อยจะพับเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ พับเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วค่ะ จากเย็บริมที่เรานี่ไว้แล้วนะคะ เราก็รีดค่ะ รีด รีดพับอย่างนี้เลย รีดพับอย่างนี้เลยนะคะ เข้าไป เพราะว่าเราจะไม่ให้หนึ่ง เราจะไม่ให้ที่ ที่เราเย็บริมเนี่ยโชว์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลึงตรงนี้ติดนิดหนึ่ง คือ คือไม่ต้องการให้เขาพลิกเห็นตรงนี้มากเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วแต่ผ้าเลยนะ บางอย่างตัวที่แล้วอ้อยก็เอาริมอย่างนี้เลย อันนี้มันบางมากกว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จับผ้าค่ะ กะกะเอานะคะ ประมาณอยู่ที่เกือบสองนิ้วอะค่ะ นิ้วสามกระเบียดนะคะ เนี่ยเราก็รีดไปเรื่อยๆค่ะ รีดไปโดยที่ โดยที่ตรงนี้นะคะ เกือบถึงกันนะ ชนชนกันแบบห่างกันประมาณ ประมาณมิลสองมิลนะคะ แบบไม่ต้องเอาเอาเกยเท่ากันเป๊ะนะ ก็คือจับไปเนี่ยค่ะ จับกะกะเอานะคะ เนี่ยก็จับไปเรื่อยๆก่อน รีดจับซ้อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็ไม่ให้เกยกันมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนานี่เองนะคะ วิธีการรีดมีหลายอย่างนะคะ คือใครจะรีดยังไงก็ได้นะ จะให้ตรงนี้ห่างกันหนึ่งกระเบียดหรืออะไรก็ได้ แต่พอห่างปุ๊บ ตรงนี้มันจะกว้างแล้วมันไม่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันชิดๆแบบนี้ค่ะ ถ้ามันหลายชั้นนะ ถ้าผ้าใครไม่พออาจจะเอาน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่วิธีการใช้ก็คือใช้แถบใหญ่ สิบสาม นิ้ว แถบเล็ก เจ็ด นิ้วครึ่งนั่นเอง เนี่ยก็จะรีดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ รีดไปเรื่อยๆก่อน ต้องกะจังหวะให้มันดีค่ะ เป็นแบบว่าให้มันพอๆกันนะคะ กับข้างล่างข้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ให้ห่างนิดนึง ก็รีดไปอย่างนี้นะคะ จะจับไป นี่ก็จะได้หลายชั้นแล้วนะคะเนี่ย เรารีดไปอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดึงตรงนี้ขึ้นนั่นเอง แล้วแต่เราจะดึงเลยค่ะอันเนี้ย อันนี้เรารีดไปก่อน จับจังหวะให้มันได้ได้กันนะคะ เนี่ยผ้าบางๆอย่างเงี้ยยิ่งสวยเลย เพราะว่ามันจะไม่หนามาก ไม่หนาเทอะทะนั่นเอง นี่ช่วงไหล่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อีกกี่ชั้นแล้วเนี่ย ตรงนี้น้อยไปหน่อยเดี๋ยวขยับตรงนี้หนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวได้กี่ชั้นแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชั้น เก้าชั้นอยู่ตรงนี้ มาดูว่าตรงนี้อ่ะมันเหลือพอๆกันไหมอ่ะ มันน้อยไป ขยับมานี้หน่อย นี่จ้า เก้า สิบแล้วค่ะ สิบ ถ้าตรงนี้สิบเอ็ดก็พอดี นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะใหญ่กว่านิดนึง นี่ตรงช่วงบนจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะ ก็กะเอาได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะอยู่เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่เราทำตรงนี้ไว้ให้เล็กกว่า เพราะว่าเราต้องเราไม่ต้องการให้ผ้าตรงนี้มันซ้อนหลายชั้นนั่นเอง เราก็ดึงมันค่ะ ดึงไปเท่าที่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้ตรงนี้ให้มันให้มันมากมันน้อยกว่ากันมากแค่ไหนก็ดึงไปเลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะ ขยับไปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะว่าจะเอายังไง ค่ะ อย่างอ้อยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะก็ดึงเอาความเหมาะสมว่าตรงนี้เราอยากได้มากได้น้อยคือดังดึงได้ตามใจชอบเลยค่ะเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ พอตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นชั้นๆขึ้นไปมันก็จะไม่หนามากเวลาเราไปพับขอบๆนะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอ่าถ้าเกิดว่าเรามองดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางแล้วรู้สึกว่าเราชอบแบบนี้เราเราก็ลงอัดจีบได้นะคะ บางถ้าเกิดว่ามันเรียบแล้วก็ไม่ต้องลงแต่เดี๋ยวนี่จะลงสักนิด เดี๋ยวดูก่อนก่อนที่จะลงเราต้องดูแน่ๆก่อนนะว่ามันได้นะมันได้แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวลงอัดจีบนิดนึงนะคะลงให้มันแบบว่าให้มันอยู่แบบเนี่ยค่ะ นี่รีดน้ำยาอัดกลีบเลย มันจะได้แบบว่าอยู่ทนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็รีดลงไปเลย ตรงนี้อ้อยไม่รู้สึกไม่ชอบเท่าไหร่เลยนะเอาให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อย มันใหญ่ไป แล้วก็พับ นี่นะ ก็รีดไปเนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย พอได้ดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปสอยติดกับขอบนะคะ อืม ดีหรือยังดีหรือยัง เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปจับที่จักรเนาะเดี๋ยวเราไปจับอีกทีนะคะก็เนี่ยตรงนี้รีดกับเนี่ยอย่างที่บอกอะไรตรงเนี้ย ชิบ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 อ่าไปเดี๋ยวไปดูที่จักรต่อนะคะเดี๋ยวไปดูสอยการการสอยติดขอบนะคะ ค่ะเราจะไปสู่ขั้นตอนของการเย็บติดตรงนี้นะคะก็คือการกลึงติดนั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้หลายๆชั้นของเราเนี่ย มันมันจะได้แบบติดกันก่อนที่เราจะไปสอยติดที่ขอบนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะกลึงเราก็จัดระเบียบมันก่อนนะคะว่าเราต้องการ ดึงให้ตรงนี้มันแบบจะมากจะน้อยก็อยู่ที่เราเลยนะคะว่าเนี่ยอย่างอ้อยก็จะดึงค่ะดึงไปเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ตลับให้มันประมาณสักประมาณครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะสวยๆนะคะเนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะมองดูจัดเนี่ยตามที่เรารีดไปเนี่ยค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้แบบนี้ค่ะนี่ตามแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดชั้นค่ะถ้าเกิดว่าผ้าสี่สิบแปดนิ้วจะได้สิบเอ็ดชั้นประมาณนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมากลึงติดค่ะโดยที่เราใช้ได้ ใช้ได้อยู่ที่สี่เส้นแล้วนะคะร้อยสองเส้นคู่แล้วก็มาผูก ผูกติดกันสี่จะได้สี่เส้นค่ะตรงนี้เพื่อความแน่นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกลับนี่ออกมาพอเราจับได้แล้วใช่ไหมคะข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมพอเราเอาด้านด้านเนี้ยมันน้อยอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะเกยขึ้นไปแล้วมันจะไม่หนามากค่ะเพราะฉะนั้นเราสอยติดเขาก่อนค่ะเนี่ยสอยปักไปเลยเนี่ยให้ติดกันเลยทั้งสิบเอ็ดชั้นนี่ก่อนเพราะว่าเราจะไม่ต้องการหลังจากนั้นเราก็เนี่ยจุดแบบให้มันนิดเดียวเนี่ยตรงนี้ไม่ให้ได้โผล่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นแบบเนี้ยกลึงไปอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้เราก็เอาใหญ่ได้แล้วเราก็ไปโผล่ตรงนี้ ไปผูกตรงนี้นะคะ คือการให้มันติดกันก่อนสิบเอ็ดชั้นเนี่ย เพราะว่าเราต้องจัดลายให้เขาตามต้องการก่อน นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็นี่ค่ะ ตรงนี้อ้อยจัดไม่ดีแล้วเพราะว่ามันจะมาเกยเกินไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราต้องขยับมันออกหน่อยนะคะ เนี่ยไม่ให้เขาเกยไม่ให้เขาเกยเกินมามันต้องถอยออกไปค่ะเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องเอาใหม่ เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากตรงนี้ดีกว่านะคะเนี่ยบางทีเราวางเนี่ยมันไม่ได้อย่างใจเราเป็นแบบเนี้ยถ้ามันขยื่นนิดหนึ่งมันก็ไม่สวยแล้วนะ เอาออกก่อน ที่เราผูกไว้เนี่ยก็คือเดี๋ยวขยับตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะหนาเกินไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ขยับให้ดีนะคะเนี่ยตรงนี้เนี่ยอย่าให้เขาซ้อนเกินไปให้ขยับถอยกันนิดนึง นี่นะคะถอยกันนิดนึงค่ะนี่ได้แบบนี้ค่ะ นี่นะเดี๋ยวจับไปค่อยๆจับไปค่ะ นี่นะคะก็จะได้แล้วค่ะ อ่าสอยติดเหมือนเดิมนะคะเนี่ยเอาเริ่มจากตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่เพราะว่าเราต้องการให้ตรงเนี้ยเขา เขาเรียงออกมาไม่ให้ไปเกยกันนะคะเดี๋ยวมันจะหนา นี่เอาดึงตรงนี้แทนนะคะนี่มาจากนี้ค่ะ แล้วก็มาเปิดนี่แล้วก็โผล่อย่างเงี้ยคือปัก เข็มไปเลยสิบเอ็ดชั้นเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาปักตรงนี้ อันนี้ลง คือด้านโชว์เราก็จะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ตรงนี้นะคะ นี่เมื่อเราได้ตามที่เราพอใจแล้วเราก็เราก็ เราก็ ไอ้นี่เขาเลยค่ะ นี่แล้วก็สอยติดไว้ตรงนี้ซ่อนได้ไว้ใต้นี้นะคะ อ่าทีนี้มันก็จะไม่ไปไหนแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะไม่ไปไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาดูติดกันติดเนี่ยค่ะติดช่วงเนี้ยค่ะติดช่วงผ้าตรงเนี้ยเราจะมาเป็นแบบเนี้ยก็จะมาเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะดูจังหวะว่าเราจะจัดแบบไหนให้มันเนี่ยนะคะเนี่ยก็วางไปค่ะเดี๋ยวอ้อยขอกลับตรงนี้ก่อนดีกว่านะไม่ถนัดแบบนี้ กลับไม่ถูกนะคะ อ่าเอาหันหน้าเข้าหาตัวเองนะคะ ขอบเขิบก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ยแล้วก็มีติดตะขอบไว้ที่ตรงนี้ค่ะ วิธีการเข้าเอวก็แบบนี้นะคะ ให้แก้ง่ายค่ะงานเช่าชุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้าเราก็มาวางค่ะวางให้เอียงๆนิดหนึ่งนะคะแบบไม่เอาทื่อๆแบบนี้นะไม่เอาทื่อๆเดี๋ยวเห็นปะมันจะปัดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องวางเอียงๆนิดนึงค่ะ อ่ะทีนี้เราก็ดูว่าตรงนี้เราค่อมเข้าไปอย่างเงี้ย นี่ค่ะแบบนี้นะคะ จัดไป ให้เอียงเอียงนิดๆอ่ะแบบเวลาเขานี่ออกไป เนี่ยแบบนี้ค่ะและหลังจากนั้นเราก็พลิกมันขึ้นลงมาหลังจากนั้นเราก็กึ่งตรงนี้ค่ะใต้นี้นะคะ บางทีอันเดียวครั้งเดียวไม่ผ่านนะต้องดูนะจังหวะค่ะแบบแล้วแต่ด้วยบางทีนะเนี่ยค่ะ อ่ะตรงนี้มันแรงนี่ไปก็จะถอยมานิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็กึ่งสอยเลย เนี่ยค่ะก็สอยติดตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะตรงนี้เราก็โชว์ได้น้อยหน่อย ใช้ได้สี่เส้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สอยมันติดไปอย่างเงี้ย ชายพกเนี่ยคือถ้าเราทำหลายแบบเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะแบบจะเอาชายพกธรรมดาก็ได้จะเอาชั้นน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะแบบบางทีผ้าเหลืออย่างเงี้ยเราก็ทำเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลย นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้ก็พอแล้วเนาะอ่ะตรงนี้มันน้อยไปเดี๋ยวเรามากึ่งติดนะคะตรงนี้ผูกก่อน ตรงนี้ผูกได้ก่อนนะคะ อ่ะเราพอตรงนี้ก่อน นี่นะมาผูกใต้เนี่ยค่ะคือเราจะผูกใต้ขอบนั่นเอง หลังจากนั้นนี่ตรงนี้มันเปิดได้ไปเพราะฉะนั้นเรากึ่งอีกจุดหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กึ่งอีกจุดนะคะ สองจุดก็ได้อะให้ให้ให้แน่นเลย แล้วเราก็ไปผูกใต้ค่ะผูกใต้ขอบเนี่ยค่ะ ผูกใต้นี้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ อ่าเราก็ดูอ่าเราได้ตามต้องการแล้วนะคะเราได้ตามต้องการแล้วนะและทีนี้ ตรงเนี้ยมันยังเปิดได้อยู่เพราะฉะนั้นเรากึ่งตรงนี้อีกจุดหนึ่งค่ะเนี่ยไม่ให้เขาเปิดได้นะคะช่วงที่อยู่ใต้ขอบเนี่ยช่วงที่อยู่ใต้ขอบเนี่ยเราก็ให้นี่ได้เหมือนกัน อ่าก็สอดติดไปอีกให้มันแน่นๆน่ะ เวลาเขาไปคาดเข็มขัดหรืออะไร นี่นะคะก็กึ่งอีกจุดหนึ่งค่ะเนี่ยใต้ขอบใต้ขอบที่เราเย็บไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็กึ่งตรงนี้ค่ะ ติดไปเลยไม่ไปไหนแล้ว สักสองสามจุดค่ะ พอประมาณ นี่ค่ะแล้วก็มาโผล่นี่ละพอแล้วทีเนี้ย ทีนี้เขาก็แน่นแล้วไม่ไปไหนแล้วค่ะ นี่จ้า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวลาเราใส่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามองดูพะเงื้อพะงาบตรงนี้ที่เรารีบพับมาหน่อยเราก็สอยกึ่งได้นะคะจุดเดียวนะไม่ต้องไปสอยเขาหมดนะประมาณว่าไม่ให้เขากระดกไปไหนนั่นเองนะคะ เราก็เนี่ยทำไปนิดนึงได้ได้น้อยหน่อยได้เส้นเดียวก็ได้ค่ะเป็นแบบเบาๆ อ่ะมีสองเส้นก็ใช้สองเส้นไปเนี่ยค่ะจากสี่เส้นที่เราร้อยไว้อ่ะเนี่ยเนี่ยกึ่งไว้ไม่ให้เขาเปิดได้เท่านั้นเองนิดเดียวนะคะจิกเบาๆค่ะ จิกเบาๆจุดเดียวก็พอค่ะไม่ให้เขาไปไหนนะคะก็คือเราพับริมไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มุดได้ไปเก็บให้เรียบร้อยจ้า เนี่ยเราก็ทำให้ผิวเราไม่ต้องไปฝืนไปสอยเขาเพราะว่าเรารีดพับมาไม่ให้ เพื่อไม่ให้ตรงเนี้ยบางทีเห็นปะเนี่ยมันจะชอบงองอค่ะเพราะว่าเขาเป็นดิ้นไง อ่าหลังจากนั้นเราก็มาดูค่ะค่ะในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะที่อ้อยรีดจีบให้ดูนะพร้อมวิธีการสอยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะก็ใครสนใจก็ลองไปทำตามดูได้นะคะเวลาเราคาดเข็มขัดเขาก็จะคาดใต้เนี่ยค่ะตรงนี้แล้วก็พับกลับมาเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็หวังว่าการทำคลิปของอ้อยจะเป็นประโยชน์นะคะพอดีทำอยู่สองชุดค่ะก็เลยลงให้ดูทั้งสองสีเลยนะคะแต่สีละแบบแล้วแต่ค่ะว่าสะดวกช่วงไหนอ้อยก็จะลงให้ดูเป็นช่วงๆนะคะอย่างตัวนี้ก็ทำอยู่แค่ ทำอยู่แค่รีดจีบตัวนี้ค่ะแล้วก็อีกตัวแล้วก็มีเย็บเส้นคัดของเสื้อนะคะการเย็บเส้นคัดนะเพราะว่าการเย็บ ช่วงจุดอกจุดอะไรเงี้ยค่ะนะคะค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องวาสนาไว้นะคะก็เป็นงานตัดเย็บของทางร้านเลยค่ะ ทำ ก็ดูเพื่อเป็นความรู้ได้นะคะก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ใต้ได้ค่ะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ